3, 2, 1.
อาจารย์ครับ หมอดูทักผมมาว่าผมจะรวย ผมต้องทำไงดีครับ
นอนเลยจ้าหมอดูทักว่ามึงจะรวยนอนเลยปูที่นอน ผ้าห่มดึงขึ้นมาเปิดแอร์ช่ำๆนอนนอนรอเลยหมอดูพยากรณ์ว่ามึงจะรวยแล้วยังไงก็รวยหมอดูแม่นมากแม่นจนขนลุกไม่ต้องทำอะไรกูรับประกันรวยเพราะมันพยากรณ์แล้วต้องแม่นถ้าไม่แม่นมึงไม่ต้องไปดูอีกมึงเชื่อกูนอนนอนรอติดเตียงไปเลยเอาสายยางมาสนจมูกรอเลย
3, 2, 1.
เดี๋ยวนี้ฝรั่งก็พูดไทยเยอะแยะไป เราเป็นคนไทยอ่ะก็ต้องรู้ภาษาฝรั่งด้วยภาษาอังกฤษจะหัดรู้มั่ง I แปลว่าฉันจำไว้เลย I เนี่ยแปลว่าฉัน you แปลว่าเธอ money แปลว่าเงิน what เนี่ยแปลว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
กูรู้มึงไม่รู้อ่ะกูบอกมึงนี่ไง what เนี่ยแปลว่าอะไร
อ้าว ก็กูบอกกูไม่รู้
โง่ โง่จริงๆเวลาพ่อแม่ส่งให้เรียนก็ไม่เรียนโง่จริงๆ
3, 2, 1.
คนเราก็แปลกนะ เวลาเป็นพระ ก็ดันอยากจะมีเมีย จนทำให้พุทธศาสนาเสื่อมเสีย ผิดกับไอ้คนที่มีเมีย อยากจะหนีเมียไปบวช อะไร
3, 2, 1.
นุ่นเอ้ย เอ็งพอจะมีตังค์คืนให้พี่สัก500ป่ะวะ
ไม่มีหรอกพี่ เงินที่หนูยืมพี่มาหนูไปซื้อหวยมาแล้ว
แต่พี่ลำบากจริงๆนะเว้ย ขอสัก500เถอะ
ทุกคนก็ลำบากทั้งนั้นแหละพี่ ไอตอนให้ยืมอ่ะทำไมไม่คิด
ที่พี่ให้ยืมไปอ่ะ พี่ก็ไม่ได้คิดต้องคิดดอกอะไรกับเองเลยนะ
โธ่พี่ก็หน้าด้านทวงเนาะนิดๆหน่อยๆก็จะเอาให้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครั้งหน้าไม่มีให้ทวงแล้วนะ
3, 2, 1.
ใช่ กูเนี่ยถ้ารถกระบะไม่เสียนะ กูบรรทุกเครื่องบินเอาไว้บ้านแล้ว กูซื้อเครื่องบินแล้ว พรุ่งนี้ไลน์แมนมาส่งกู
แล้วมึงรู้ไหมเครื่องบินที่มึงซื้อของใคร
ของใครกะ
ของกู
แล้วมึงรู้ว่าเครื่องบินที่มันรวนที่มึงปล่อยไปใครเป็นคนสร้าง
อย่าบอกว่ามึงเนี่ย
เออ กูเป็นคนสร้าง
แต่เสื้อมึงอ่ะมึงเป็นช่างสีใช่ไหม
เอ้ยทุกวันนี้บอกตรงมันทำตัวลำบาก
ยังไงอะ
อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่มีอะไรทำ ทุกวันนี้เดินหาซื้อแต่ม้า
รถกระบะกูไม่เสียนะกูขนม้ามาแล้ว นี่พรุ่งนี้ไลน์แมนมาส่งกู
แล้วรู้ไหมม้าที่มึงซื้อเนี่ยของใคร
ของใครอะ
ของกู กูไม่หมดเดี๋ยวลาขึ้น
ม้าแข่งม้าแข่ง
3, 2, 1.
ผู้หญิงที่ทำให้กูหลงได้ก็มีอยู่คนเดียว ก็เมียกูนี่แหละ ก็กูจะไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย กลายเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
3, 2, 1.
เฮ้ยแต่เรื่องผัวเมียเนี่ย ขอโทษ เกือบทุกคืน เรื่องหน้าที่ของ
อายุป่านเนี้ยนะ
เกือบทุกคืนเหรอครับ
สุดยอด
ยังไงอะเมื่อคืนก็เกือบ วันก่อนก็เกือบ ก่อนวันก่อนก็เกือบไปเกือบเลยครับ นี่เกือบมัน โหนานแล้วเนี่ย
3, 2, 1.
สัตว์ ไหนบอกว่าชอบผู้ชายทรงโจรไง เมื่อคืนกูปีนบ้านมึงอะแจ้งตำรวจทำไม
3, 2, 1.
เมื่อกี้ไปกดเงินที่ตู้ มีข้อความเด้งขึ้นมา บอกว่าขออภัยไม่สามารถดำเนินการได้ ในขณะนี้ เงินในระบบไม่เพียงพอ โปรดลองใหม่อีกครั้ง ปะโท ธนาคารก็ออกจะใหญ่โต แค่เงิน300ก็ไม่มี
3, 2, 1.
พี่ มีร้านหมูกระทะมาเปิดใหม่แต่บ้านผม สุดยอดเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปสี่หัวจ่ายแค่สามหัวเอง
เหรอ แถวบ้านกูก็มี ไปห้าจ่ายหนึ่ง
นี่ทำไมถูกกว่าบ้านผมอีกอ่ะ
ถูกบ้าอะไรล่ะ ไปกันห้าคนกูจ่ายอยู่คนเดียว
3, 2, 1.
รถไฟชนกัน กูไม่กลัว กูกลัวรถไฟรู้จักกัน
Three, two, one.
เป็นอะไรอ่ะ เห็นนั่งเหม่อลอยมาตั้งแต่เช้าแล้วอะ
น้องจำวันที่พี่พาน้องหนีได้ปะ
จำได้สิ
แล้วน้องก็พาพี่มาพบพ่อ แล้วพ่อก็พูดว่า ผมจะแต่งงานกับน้อง หรือยอมติดคุก20 ปี ในข้อหาพรากผู้เยาว์แต่พี่เลือกที่จะแต่งงานกับน้อง
ขอบคุณนะที่เลือกน้อง
ถ้าวันนั้นพี่เลือกที่จะติดคุก ป่านนี้พี่ก็คงพ้นโทษแล้ว
อ้าว สัตว์
Three, two, one.
มีแต่คนถามว่าเป็นหยังคือมักกินกาแฟตอนเช้า เพราะว่าเคยกินเหล้าแล้วไปเฮ็ดงานบ่ได้หัวหน้าด่า <laughs> กูละนาย
Three, two, one.
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ว่าผมจะเปลี่ยนไป ผมยังไงก็เป็นผม ไอ้ที่ยิกยิกย่อยๆอ่ะ ไอ้นั้นม้อย ไม่ใช่ผม
Three, two, one.
หลักล้าน แว่นตาหลุยส์ตอง 1.0 Millionaire Sunglasses ราคา 29,200 บาท เสื้อหลุยส์ตอง Monogram Gradient T-shirt ราคา 64,500 บาท กางเกงหลุยส์ตอง Fox Cotton Cargo Short ราคา 43,000 บาท รองเท้าหลุยส์ตอง LV Trainer ราคา 48,700 บาท
Three, two, one.
ฮัลโหลเพื่อน
เออว่าไงวะ
กูมีอะไรจะสารภาพมึงอะ
เรื่องอะไรวะ
เมื่อตอนสงกรานต์ที่กูไปกินเหล้าบ้านมึงอะแล้วกูเมากูกลับบ้านไม่ได้ คืนนั้นกูเมามากเลย กูเผลอไปมีอะไรกับน้องสาวมึงอะ
กูไม่มีน้องสาวกูอยู่กับยายกูสองคนกูว่าแล้วยายกูบ่นหามึงทุกวันเลย
Three, two, one.
ชายคุณไม่เป็นอะไรหรอกครับ เอายาแก้อักเสบไปกินไม่กี่วันก็หายครับ
นี่ไม่ใช่พี่ชายหนูนะคะ
อย่าบอกนะว่า
ค่ะ เขาเป็นแฟนหนูค่ะ
หน้าตาไม่น่าเจ้าชู้ได้นะคุณเนี่ย
เอาหมอ
เห็นมาโรงพยาบาลแต่ละรอบเปลี่ยนแฟนไม่ซ้ำหน้าเลย
พูดเพื่ออะไรวะ
หมอโกหกไม่ได้หรอกครับ มันเป็นจรรยาบรรณของหมอ
โอ้ไม่ต้องพูดดีที่สุด
ไม่เป็นไรหรอกพี่ เรื่องมันนานมาแล้วอะ
ไม่นานนะ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเอง
โอ้โหรับยาช่องไหนครับ
ช่องเดิมครับ ที่คุณเอาแฟนเก่ามาน่ะ
แถวนี้มีโรงพยาบาลเดียวไงวะ จรรยาบรรณ
Three, two, one.
คนเฮานี่เฮ็ดจังไดสิอยู่ถึง100 ปีเหรอ
เที่ยวกลางคืนอยู่บ่เจ้า กินเหล้ากินเบียร์บ่
บ่
เล่นเลขเล่นเบอร์บ่สัน
บ่เล่น
เงินทองเดเงินเก็บเดมีหลายบ่
เงินเก็บบ่มี
คันบ่มีอีหยังปานเนี่ยก็สิอยู่หาสิแตกอีหยังฮอด100 ปี ชีวิตน่าเบื่อปานน่ะ
Three, two, one.
คนที่ไหนจ๊ะเนี่ย
คนแอฟริกา
มีรถไหม
มีดิ
จักรยาน
มี
งู
งูมี
เรือหรือเดิน
บินมั้ง บ้านกูเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างมีอย่างเดียวที่ไม่มี คนอย่างมึงอ่ะบ้านกูไม่มี
Three, two, one.
เวลาพระขึ้นไปตีระฆังแล้วหมาหอน
ตอบได้ไหม
รู้
เพราะอะไร
หมาเห็นผี
ไอ้นี่ก็เห็นกลัวผีขึ้นสมอง
หมามันเห็นผีจริงๆมันร้องอู้ยมันกลัวนะ
ไม่มีหรอกสาเหตุที่หมาหอนเพราะว่าเสียงระฆังนี่มันไปกัดแก้วหูหมาหมาจึงได้หอน
ใช่
มีเหตุผลแต่ผิด จริงๆแล้วที่หมาหอนเวลาพระขึ้นไปตีระฆัง
เพราะอะไร
สูงมาก หมาอยู่ข้างล่างเวลาพระตีระฆังปั๊บ หมาเห็นดาวเทียมไทยคมปะแกว่งไปแกว่งมาก็เลยร้องเรียกพวกมาดูอู้ จริงๆ
ใช่ไหม
ไม่จริงหรอกพี่เล็กไม่จริงหรอก
ไม่ใช่
หมาแสบแก้วหูจริงๆถ้าเกิดชีขึ้นไปตี
ทำไม
แล้วหมาเห็นดาวเทียมโคมชี
จานดาวเทียม
จานดาวเทียมชีแล้วหมาไม่ร้องอี